เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนพฤทธิ์ ศิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสร้างวินัย ปลูกจิตสำนึก เยาวชนคนดีศรีสุพรรณ ครั้งที่ สี่ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรายงานเตรียมความพร้อมการดำเนินงานโครงการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางจารุวรรณ ภูลสวัสดิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ชั้น สาม